ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกด Subscribe หากคุณชอบวิดีโอของเราโปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
ในบางมุมของโลกนี้ บางครั้งจะพบรถที่เป็นเพชรเม็ดงามหายาก รถที่ถูกทิ้ง เลิกใช้ทรุดโทรม แต่เสน่ห์ยังคงมี และยังคงมีมูลค่าอย่างมาก เหมือนกับแบทโมบิลที่ถูกทิ้งในป่านั้น มันไม่เพียงแค่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากภาพยนตร์ มันเป็นสัญลักษณ์ของยุคและวัฒนธรรม เราไม่สามารถทนดูที่จะเห็นรถที่ได้รับความนิยมนี้ผุพังไปในป่า สถานที่ที่คู่ควรของมันไม่ใช่ที่นี่ แต่เป็นในพิพิธภัณฑ์ใช่หรือเปล่า คุณก็รู้หัวข้อวันนี้แล้ว วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับรถเก่าที่ยิ่งใหญ่ ที่พบเจอในโกดังเก่า หรือในทุ่งที่กลายเป็นทุ่งเปล่า รัดเข็มขัดให้ดีไปเริ่มกันเลย เริ่มที่เราจะเล่าถึงรถยนต์ที่เป็นเพชรเม็ดหนึ่งในอดีต เคยเป็นทรัพย์สมบัติของดีซีน ที่เป็นลูกชายของเจ้าเผด็จการเซนเดมฮุนเซน จริงๆในประเทศอิรักมีนิยามที่แพร่หลายเกี่ยวกับรถเฟอร์รารี่ F40 สุดสวย ที่ถือครองโดยฮูดี้ แต่ถูกทำลายไปด้วยความโกรธของพ่อต่อความบ้าคลั่งของลูกชาย และนิสัยที่ชอบก่ออาชญากรรม เขาเป็นที่รู้จักกันดีด้วยความที่เขามีรถหรูหราหลายคันมาก เขาคนนี้มีความรุนแรงทั้งในด้านการดำเนินการทางการเมือง และในการสะสมรถหรูหรา จนทำให้พ่อไม่ตัดสินใจลงโทษลูกด้วยการเผาทำลายโรงจอดรถของเขา เรื่องราวได้บอกว่าฮูดี้สูญเสียเฟอร์รารี่สุดแพงของเขาไปแล้ว แต่หลายปีต่อมา มาซาน บุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการรถยนต์จากประเทศไอร์แลนด์ที่อาศัยอยู่ในสวีเดนเริ่มสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจัง การผจญภัยของมาซานเริ่มขึ้นในปี 2013 ในเว็บไซต์บอร์ดออนไลน์ ที่นั่นเขาพบรูปถ่ายของเฟอร์รารี่ F40 นี้ และสามารถหาสถานที่ถ่ายรูปที่ถูกถ่ายที่นั่นคือแฮร์รี่บิล เมืองเกิดของพวกเขา เส้นทางในการค้นหา F40 นี้เจอกับอุปสรรคมากมาย และไม่ได้ง่ายตามที่เขาคาดหวัง ความไม่ยอมแพ้ของมูซานและพ่อของเขาถูกทดสอบ และพวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดและไม่คาดคิด แม้ว่ามันอาจจะอันตราย เพราะดูเหมือนว่ารถนี้จะหายาก จริงๆ มันได้รับความคุ้มครองอย่างดี แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขาสุดท้ายก็ได้ผล ในที่สุดหลังจากที่ต้องรอนานหลายวัน เพราะการประท้วงมากมาย และพบเจอกับกลุ่มที่เป็นมือปืนจริงๆ จนกระทั่งพวกเขาถูกพาไปหาเจ้าเฟอร์รารี่ F40 ที่จอดอยู่ และปกคลุมไปด้วยฝุ่นในสภาพที่แย่ แต่ก็ยังคงมีความงดงามเหมือนเดิม มูซานพยายามที่จะซื้อรถเพื่อนำมายังประเทศที่เขาอาศัยอยู่ แต่เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคบางประการ รวมถึงข้อบกพร่องที่รถไม่มีเอกสาร อย่างไรก็ตามฮูไดได้วางวิธีการหลีกเลี่ยงอุปสรรคนี้ และสั่งซื้อรถคันนี้ไปในราคา 300,000 ดอลลาร์ นี่เป็นการทำธุรกิจที่ดี เพราะหลังจากที่ฮูไดได้ซ่อมบำรุงทั้งหมดแล้ว เขาได้ขายรถนี้ในราคา 1.5 ล้านดอลลาร์ แต่จนถึงวันนี้ มาแซนยังคงเป็นเจ้าของรถยนต์ที่งดงาม ซึ่งได้ผ่านอะไรมามากมาย ในใต้ทะเลของทะเลเมเจอร์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีรถยนต์จมอยู่ในรอยแยกมากกว่า 70 ปี เป็นซากรถยนต์เก่า มันคือ Bugatti Bastia 22 Roadster ปี 1925 แต่รถปกตินี้มาจากไหน ประวัติเรื่องนี้ซับซ้อนและน่าทึ่งมาก ช่วงแรกที่ทะเลสาบในปี 1925 มันได้ถูกนำมาให้ทำการลงทะเบียนในประเทศฝรั่งเศส รถนี้เคยมีเจ้าของหลายคน เช่น นักสถาปัตยกรรม ซูริเซีย มาโค โมเกอร์ซี ที่เคยนำมายังสวิตเซอร์แลนด์โดยไม่ต้องจ่ายภาษีนำเข้า จริงๆต้องบอกว่าค่าภาษีเหล่านี้มีราคาที่แพงกว่าตัวรถปกติเสียอีก ดังนั้นผู้เป็นเจ้าของรถจึงตัดสินใจทิ้งปกตินี้ ดังนั้นหน่วยงานรัฐบาลตัดสินใจจัดการปกติคันนี้ให้หายไป และวิธีที่ง่ายที่สุดคือทิ้งลงในทะเลโดยผูกกับโซ่หนักๆ แต่โซ่นี้เมื่อนานไปก็ได้รับผลกระทบของกาลเวลา เกิดการกัดกร่อน รถยนต์จมไปที่ก้นทะเล และคงอยู่ในนั้นจนถึงปี 2009 แต่วันเวลาก็ทำให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดไป ในเดือนกุมภาพันธ์ 2008 เกิดเหตุร้ายที่ทำให้ท้องถิ่นต้องตกใจ เมื่อดาไมโน ทามานี สมาชิกคนสำคัญของสโมสรดำน้ำ เสียชีวิตอย่างน่าเสียดาย หลังจากระดมเงินเพื่อเป็นเกียรติ จึงตัดสินใจที่จะดึงซากรถขึ้นมา และใช้เงินจากการขายประมูล เพื่อเขาที่เสียชีวิตในวัยหนุ่ม โดยในปี 2009 หลังจากที่จมอยู่ในน้ำมา 73 ปี รถยนต์ปกติถูกนำขึ้นจากน้ำ 1 ปีต่อมาซากรถคันนี้ที่มีประวัติศาสตร์มากมาย ได้เจอเจ้าของใหม่และถูกขายในราคา 260,500 ยูโร ในการประมูลที่เป็นการกุศล ในที่สุดมันได้เข้าร่วมคอลเลกชันของปีเตอร์มาลอนในแคลิฟอร์เนีย เจ้าของใหม่ได้นำมันไปแสดงที่นั่นสำหรับความสุขของผู้ที่ชื่นชอบรถโบราณ คราวนี้เราจะไปที่เยอรมนีในโรงรถเก่าที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศ ในป่าและโรงรถที่ฝุ่นเกาะและรกนั้นมี Lamborghini Miura ปี 1969 ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเยี่ยม รุ่น P400S นี้เป็นหนึ่งในรุ่นสุดท้ายของรถประเภทนี้ มันถูกค้ำล้อด้วยกระสอบเพื่อป้องกันการไถล แน่นอนว่าการค้นพบก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นมากขึ้นทันที โดยทันทีที่มีการค้นพบนี้ มีการโด่งดังและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ได้นำไปสู่การประมูล ซึ่งคาดว่าราคาเปิดประมูลที่ 800,000 ปอนด์ เสนอความน่าสนใจของมัน ความหายาก และความทนทานของมัน ทำให้ราคาขึ้นไปเร็วมากๆ ขึ้นไปถึง 1.2 ล้านปอนด์ เพราะจริงๆ รถคันนี้ปรากฏในฉากเปิดตัวของภาพยนตร์ The Italian Job ปี 1969 รถที่ลืมหายไปในที่เก็บรถตั้งแต่ปี 2010 คือ Mercedes-Benz SLR McLaren สีขาวที่สวยงาม นิตยสาร Pro Driver CC เปิดเผยถึงรถคันนี้ที่ยังคงอยู่มาได้นาน โดยการถ่ายภาพและ 7 ปีต่อมาในปี 2017 รถคันเดิมถูกถ่ายภาพอีกครั้ง ที่น่าประหลาดใจคือถึงแม้ผ่านไปนานหลายปี แต่รถยังคงอยู่ในสภาพเดิม นอกจากมีบางร่องรอยในการใช้งานและฝุ่น มันดูเหมือนจะใช้งานได้อย่างปกติ แต่ทำไมเจ้าของรถยนต์ที่สุดยอดนี้ถึงถูกทิ้งไว้ และรถ Mercedes นี้เป็นส่วนสำคัญของการสอบสวนทางศาลที่ถูกยึดโดยเหตุการณ์การขโมยที่เกี่ยวข้องกับบริษัทลีสซิ่ง นั่นทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการทำลายในทางใดๆ นั่นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมาก ที่ใจกลางของจอร์เจีย นักข่าวคนหนึ่งค้นพบสิ่งประหลาดตาอย่างมาก ขณะที่กำลังเดินทางไปที่โรงช่างซ่อม ที่หลายคนเสนอให้เขาหันมองไปที่รถที่จะทำให้เขาประหลาดใจ นั่นคือ Shelby GT 500 จากปี 1967 ที่ถูกทอดทิ้งอยู่ตรงกลางสนามหญ้าที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้และพุ่มไม้ ที่ส่วนของเครื่องยนต์นั้นแม้จะหายไป แต่แกลบี้นี้เคยสวยสดงดงามนามว่า Crazy Horse ที่ถูกขับขี่โดย W. Blackwood ในสนามแดร็ก มีลักษณะเด่นมีการปรับแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นคือรุ่นปี 1967 ที่รับการปรับเปลี่ยนและทันสมัยด้วยชิ้นส่วนจากปี 1968 ด้วยกระบวนการที่มีลูกค้ากำลังมองหานวัตกรรม อย่างไรก็ตามเมื่อผ่านไปเกือบ 50 ปี กลายเป็นเวลาที่ทำให้รถสวยนี้เสื่อมสภาพถึงขั้นขีดสุด เจ้าของปัจจุบันได้ซื้อมันมาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ในความหวังที่จะซ่อมแซมมันจบลง และต้องทิ้งโปรเจกต์นี้ รถคันนี้ก็ได้รับรวมตัวเข้ากับธรรมชาติ และการซ่อมแซมทั้งหมดจะต้องใช้งบประมาณมหาศาล และหลังจากนั้นมันจะไม่เป็นเชลบีอีกต่อไป นี่คือเรื่องที่คุณอาจจะไม่อยากเชื่อ เรื่องนี้เริ่มต้นในปี 1989 เมื่อตู้คอนเทนเนอร์ของลองไอส์แลนด์ถูกขายในการประมูล ประตูถูกปิดอย่างหนาแน่นและลึกลับ เต็มไปด้วยของอะไรก็ไม่รู้ด้านใน ถูกซื้อโดยคู่รักหนุ่มสาวคนหนึ่งเพียง$100 โดยไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ภายใน พวกเขาอาจจะโชคร้ายและไม่พบอะไรที่มีค่าในนั้น แต่ดวงดีของพวกเขาที่ตัดสินใจซื้อ พวกเขาได้ค้นพบ Lotus Esprit ปี 1976 ที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหนอีก นอกจากรถที่มีชื่อเสียงที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นดำน้ำภายใต้ภาพยนตร์ของเจมส์บอนด์ในปี 1977 เพราะเขาไม่รู้มูลค่าของมัน คู่รักคิดว่าเป็นการซ่อมแซมหลังคาที่มีรอยบุ๋มและทำการปรับปรุงบางส่วน แต่เพียงเมื่อคนเล่นรถบอกพวกเขาว่าพวกเขาครอบครองรถของเจมส์บอนด์ พวกเขาเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการค้นพบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Lotus Esprit ที่อยู่ในหน่วยจัดเก็บมากกว่าทศวรรษ หลังจากภาพยนตร์ได้กลายเป็นของสะสม แต่ในปี 2013 หลังจากทั้งคู่ครอบครองมาเป็นเวลา 2 ทศวรรษที่ผ่านมา คู่รักตัดสินใจขายรถในที่สุด รถจึงถูกนำมาประมูลที่ RM Sotheby ก่อนจะขายไปในราคาที่น่าทึ่งถึง 997,000 ดอลลาร์ ให้กับผู้ซื้อที่ไม่เปิดเผยตัวตน แต่ไม่นานที่ตัวจริงของผู้ซื้อถูกเปิดเผย คุณอาจจะไม่เดาได้ว่าเขาคือใคร นั่นคืออีลอน มัสก์คนเดียว แน่นอนสำหรับคนที่มีเงินสูงสุดในโลก ไม่มีอะไรที่แสนพิเศษ แต่สำหรับคู่รักนั้นนี่คือกำไรที่เยอะมากจากที่ลงทุนไปเพียงแค่ $100 Dodge Daytona ที่สวยงามนี้ถูกซ่อนเป็นเวลาหลายปีในที่จอดรถในอลาบามา ห่างจากสายตาทุกคน มันถูกซื้อโดยผู้พิพากษาท้องถิ่น เพื่อให้เป็นของขวัญกับภรรยาของเขา แต่หลังจากปี 1974 รถยนต์ที่สวยงามนี้ได้มีเจ้าของคนที่สองที่เพิ่มของตกแต่งตามกัสโต้ของตนเอง เช่น ไฟเขียวตรงด้านข้าง กับหน้าปัดที่แสดงเลขไมล์ 32,000 ไมล์ รถเดโทนาถูกทิ้งไว้ที่จอดรถนี้ แต่ก็ไม่ได้ปกป้องมันจากอากาศและหนู ต่อมาสภาพภายในของมันถูกบรรยายโดยการขายผ่านการประมูลว่า สภาพภายในของ Dodge Daytona ถูกบรรยายว่าคงอยู่ในระดับที่ดี นั่นถึงแม้จะภายนอกจะมีลักษณะที่ทำให้คิดถึงในทางตรงกันข้าม แต่ถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดี แต่รถยนต์นี้ยังคงเป็นการค้นพบที่ยอดเยี่ยม และแม้ว่าจะต้องทำการซ่อมแซมทั้งหมด แต่ยังคงมีมูลค่าที่สูง คงจะมีผู้ที่สนใจมากมายที่ต้องการมัน ในทุ่งหญ้าที่ถูกลืม มี Plymouth Fury 257 TR ที่เคยงดงามจอดอยู่มา 40 ปี แน่นอนว่าเห็นการทำรถโมเดลไอคอนหลายคัน แต่สำหรับบางคนความทรงจำถึง Plymouth Fury นี้ก็มีความสำคัญ เพราะรถคันนี้จริงๆ คือรถโมเดลที่หาได้ยาก มีเพียง 7,438 คันที่ผลิตเท่านั้น แต่ตอนนี้มันเกือบจะไม่มีอะไรเหลือจากความงดงามในอดีตของมันแล้ว เพราะตอนนี้ภายนอกของมันสกปรกหลังจากทิ้งไว้เป็นเวลาหลายทศวรรษ สนิมเกือบกินทั้งคัน และหญ้าปกคลุมมัน เบาะนั่งแผงประตูถูกพังไปจนเก่าและเสื่อมสภาพตามกาลเวลา มีคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบมากมายว่าทำไมรถนี้ซึ่งถือเป็นสมบัติอันมหาศาลของผู้รักรถรุ่นคลาสสิก ว่าทำไมถึงถูกทิ้งไว้กลางทุ่งนา โดยตอนนี้ไม่มีข้อมูลที่มากมายนัก อาจจะมีอุบัติเหตุที่ทำให้เจ้าของรถต้องนำมันมาจอดไว้ในทุ่งนาเพื่อรอการซ่อมแซมที่ไม่เคยได้เริ่ม แต่แล้วก็มีความหวังเพราะหลังจากหลายทศวรรษ มีผู้รักรถรุ่นโบราณตัดสินใจให้โอกาสครั้งที่2ในการซ่อมแซมถึงจะเป็นการท้าทายทางการเงิน เพราะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มหาศาล และอาจมีมูลค่าต่ำกว่าราคาที่ใช้ซ่อมมัน แต่สำหรับคนที่รักรถนั้นไม่ได้มีเพียงเรื่องของเงินเท่านั้น ตอนนี้เรากำลังไปที่กาตาร์ที่มีการเปิดเผยที่ไม่คาดคิด ดึงดูดความสนใจของหลายคน คือ Jaguar XJ 220 รถที่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจในยุค 90 ตอนนี้ถูกทิ้งไว้ที่ขอบถนน ซีแพนแดนรถยนต์รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความเร็ว นั่นเป็นที่ภูมิใจของ Jaguar ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับ Ferrari F40 ที่มีชื่อเสียง ผลิตมาเพียง 281 คัน ทำให้เป็นสมบัติที่หาได้ยาก แต่สำหรับในปัจจุบันรถยนต์รุ่นนี้ได้รับการประเมินมูลค่าประมาณ 200,000 ยูโรในตลาดรถยนต์แบบวินเทจสำหรับคนที่ไม่รู้จักมัน การทิ้งรถยนต์ที่มีมูลค่ามากขนาดนี้ เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับใจ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นรถยนต์ที่หาได้ยากแบบนี้จะไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร คุณชอบรถคันไหนในวิดีโอนี้บ้าง?